นี่เลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นแฮนด์วิบากนะครับทุกคน มันจะขับง่ายกว่าแฮนด์เดิมหลายร้อยเท่าเลยนะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจะยึดเจ้าตัวแฮนด์นะผม เราจะยึดเข้าไปตรงนี้นะ นี่ทุกคนมาประมาณนี้นะ โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติวยามเย็นนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะที่เราได้เซ็ตโช้คไปนะผมแล้วก็ต่อแกนนะ ก็รถเราก็ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะดูเป็นทรงวิบากวิบากแล้วนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ผมได้ซื้อใส่มานะ ไอตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะผมอืม ก็เดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้เราจะมาต่อเลย ก็เราจะมาทำช่วงหน้านะผมก็จะเป็น นี่เลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นแฮนด์วิบากนะครับทุกคน ตัวนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะผม เป็นสีดำนะ มันมีเลสกับสีดำนะผม อันนี้ผมเลือกสีดำมาจะได้กลืนๆกับรถนะครับ เราจะเน้น dark ๆหน่อย นี่สำหรับหน้าตามันก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม มันจะขับง่ายกว่าแฮนด์เดิมหลายร้อยเท่าเลยนะ ทรงประมาณนี้นะคุณผู้ชม ถ้าแฮนด์เดิมโนวานะผม ทรงมันจะแบบว่ารถกระเทยนะทุกคน มันจะหมอบๆอย่างเงี้ย ก็คือแต่มันไม่ได้หมอบมากนะ มันก็หมอบอะ คือแฮนด์เดิมมันโคตรหนักนะคุณผู้ชม หนักกว่าอันนี้อีก ข้างเดียวหนักกว่าข้างนี้อีกนะ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เราจะยึดเจ้าตัวแฮนด์นะผม เราจะยึดเข้าไปตรงนี้นะ ตัวนี้ได้มาร้อยกว่าบาทนะครับคุณผู้ชม ไม่ถึงร้อยห้าสิบเก้านะ ประมาณ ร้อยสามสิบกว่าบาทนี่แหละนะ จำราคาไม่ค่อยได้นะ มันจะยึดตรงนี้นะคุณผู้ชม เนี่ยยึดสองข้าง แล้วก็มันจะยึดกับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นน็อตนะคุณผู้ชม เราถอดน็อตออกแล้วก็ล็อกเจ้าตัวเนี้ย ล็อกแฮนด์นะครับผม ทีนี้ก็มันจะเป็นทรงวิบากแล้ว โอเคก่อนอื่นนะผม เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะตรงแผงคอนะผมของเจ้าโนวานะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเอาสีมา mark นะครับผม ใช้ไขควงเลยแล้วกัน อย่าพ่นมากนะผม ไม่งั้นมันจะเยิ้มข้างล่างนะ โอเค หน้าตาประมาณนี้นะครับผม เป็นจุด นี่ได้แล้วนะผมสองตำแหน่ง เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ จะใช้ดอกเล็กนำก่อนนะผม ให้คุณผู้ชมนะผมเอาเจ้าดอกเนี้ยมาวัดกับน็อตนะผม อันนี้ผมไปซื้อมาแล้ว ก็คือให้มันขนาดเท่ากับน็อตนะผม เราก็จะเจาะให้ตรงเนี้ยทุกคน โอเคเข้าแล้วนะผมสองรูเสร็จแล้ว ทีนี้เรานำไปแล้วนะครับทุกคน ก็ให้เราลงดอกกลางนะผม ก็คือก่อนที่เราจะไปใหญ่เราก็ลงกลางก่อนนะ แต่ว่าทีนี้ผมมันไม่มีไง คือเราผมก็ต้องไปลงดอกใหญ่เลย ก็คือมันจะกินยากกว่านะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมายึดเจ้าตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้นะครับผม ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราก็จะยึดน็อตนะครับผมร้อยขึ้นมา ก็สำหรับแหวนที่เขาแถมมานะครับ มันเล็กไปนะคุณผู้ชมให้เราใช้แหวนใหญ่นะ อันนี้คือแหวนที่ผมไปซื้อมานะ เนี่ย ไปซื้อมาสองตัวนะผม ก็คือแหวนอันนี้มันเล็กไปนะผม มันแบบมันค้ำหน้าตรงนี้ไม่พอ ให้เราใช้แหวนใหญ่นะครับ โอเค แต่ว่าให้เราใส่แหวนเล็กไปเลยก็ได้ แล้วก็แหวนใหญ่ตามอีกทีนะ แล้วแบบหนาๆอะไรเงี้ย ร้อยขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ยึดเจ้าตุ๊กตาแฮนด์ได้เลยฮะ เดี๋ยวเราค่อยขันให้แน่นอีกทีแล้วกัน โอเค เสร็จแล้วนะคุณผู้ชมหน้าตาก็ประมาณนี้นะ แต่อันนี้หน้าตาแปลกๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะ เนี่ย ให้เราถอดตัวบนออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่กับ ไอ้แฮนด์นะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมายึดแฮนด์นะครับผม ก็ให้ขันข้างล่างไปสักนิดนึงนะผม ไม่ให้มันหมุนตามอ่ะ เนี่ย แล้วทีนี้เราก็จะมายึดแฮนด์นะครับ ทีนี้รถเรามันจะดูแบบทรงใหญ่ๆเลยนะ แฮนด์อันนี้มันกลางมากเลยนะผม มันเข้าป่านี่มันจะล้มยากนิดนึงนะ ถ้าแฮนด์โนวาเดิมนี้แบบ มันจะล้มจะล้มอย่างเดียวเลย แล้วทีนี้ก็ตั้งระดับให้ตัวนี้มันอยู่กลางๆนะคุณผู้ชม ตั้งให้มันอยู่กลางๆนะ แล้วก็ทำการขันน็อตหกเหลี่ยมเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ยึดเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม หน้าตารถเราก็จะประมาณนี้นะ รู้สึกว่าแฮนด์โคตรกว้างอ่ะ เดี๋ยวมาลองขับดูดิ นี่ทุกคนมันประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ใส่ของแต่งนิดหน่อยก็คือพวกไอ้ตรงเนี้ยนะ ใส่ของแต่ง เราก็จะไปแว้นกันในป่านะครับผม โอเค ประมาณนี้ ถือว่าสวยงามพระรามแปดเลยทีเดียวเชียว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ประกับแฮนด์นะผม แล้วก็ใส่คลัตช์นะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เราได้เอ่อยึดเรียบร้อยนะผม ทั้งคลัตช์นะผม แล้วก็คันเร่งนะผม แล้วก็เบรกนะ แต่ว่าเบรกนี้เรายังไม่ได้ต่อสายนะครับผม อืม ก็สำหรับสายนะผม ผมจะเลาะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ยเลาะเลาะมาข้างล่างนะ มันจะแบบพอดีเลยนะ สายเดิมใช้ได้นะทุกคน แล้วก็สายคลัตช์นะ ใช้ได้เหมือนกัน สายคลัตช์เราก็จะวิ่งมาทางเนี้ยนะ วิ่งมาข้างหน้า ปกติมันจะวิ่งผ่านตรงนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม ก็คือถ้าวิ่งผ่านตรงเนี้ย ก็คือเวลาเราเลี้ยวใช่ป่ะ คันเร่งแม่งค้าง เราต้องวิ่งมาตรงเนี้ยนะ อ้อมอ้อมข้างบนโค้งขึ้นมาเนี่ย แล้วก็สายคลัตช์เหมือนกันนะ อ้อมโค้ง ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ทรงก็จะประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรเพิ่ม เดี๋ยวรอติดตามชมกันใน อี พี หน้านะผมก็ อี พี นี้ก็ถือว่าขับได้แล้วนะ แต่ว่าเหลือแค่พวกชุดล้อ ชุดสเตอร์ แล้วก็ชุดอาร์มหลังนะผม เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม ก็คลิปนี้หากใครชอบแนวสายป่านะผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep